สามนาที
สามนาที น่ากินมาก มันก็ต้องมีการทดสอบการลองใช่ปะ
เออ เมล็ดอันนี้ต้องแบบนี้ถึงจะอร่อย นี่ลองดูครับแบบร้อน
แบบร้อนเนาะอ่ะลองดูแบบร้อน แต่ว่าคือกลิ่นลำแบบมา
ได้
ยังไม่ทันได้กินอ่ะแบบเด้งเข้าจมูกพี่เลยอ่ะ
จริงๆถ้าเป็นเย็นอยู่ราคาก็จะแรงหน่อยเพราะมันต้องใช้แบบเวลา
อือหือ อร่อย โอ้ อร่อย อร่อย อืม โอเค แต่มัน
แต่ว่ามัน
มันแบบดีมากดีมาก
มันจะมี character แบบ
เดี๋ยวลองกินแบบเย็นดู